สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วนะคะ มิ้วพาทุกๆท่านค่ะ มาชมบ้านในโซนปทุมธานีกันบ้างนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าภัทรไพรเวท สอง ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่นะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ บริเวณด้านหน้าโครงการนะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ บนถนนปทุมธานีสามโคกเสนานะคะ นอกจากนี้ค่ะ ภายในโครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบ Key Card ค่ะ แล้วก็ยังมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยที่อยู่ประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยนะคะ ภายในโครงการค่ะ เข้ามาแล้วเราจะเจอกับสวนสาธารณะขนาดใหญ่อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการเลยนะคะ ที่มีพื้นที่ให้ลูกบ้านสามารถทั้งออกกำลังกาย และก็สามารถนั่งเล่นได้ด้วยค่ะ มีทั้งอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นสำหรับน้องๆหนูๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีทั้งสระว่ายน้ำและก็ยังมีกล้อง CCTV ค่ะอยู่รอบๆโครงการเพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยด้วยค่ะ รอบๆโครงการค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั้ง Global House นะคะ Lotus และก็ Makro อยู่ใกล้กับสถานศึกษาค่ะ อย่างเช่นวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองศูนย์ ค่ะ เป็นบ้านแฝดสองชั้น มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบหก ตารางวานะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นห้องที่ทำการต่อเติมเป็นพิเศษบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ห้องนี้สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้สบายๆเลยนะคะ เพราะว่าห้องกว้างมากๆค่ะ สามารถวางโต๊ะทำงานได้หลายตัวเลย หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่จะเปิดเป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะวางของได้เยอะเลยค่ะ จากส่วนต่อเติมค่ะ ก็จะมี partition นะคะ กั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ โซนด้านนี้นะคะ สามารถใช้เป็นห้องรับแขกค่ะ หรือว่าที่พักอาศัยได้นะคะ สามารถวางทั้งชั้นวางทีวีค่ะ โซฟาขนาดใหญ่ และก็ชุดรับแขกได้ค่ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งด้านหลังนะคะ ก็สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ โดยสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ แปด ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ยังมีห้องครัวอยู่อีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งได้มีการ built-in ไว้บางส่วนแล้วนะคะ เป็นส่วนเคาน์เตอร์และก็อ่างล้างจานค่ะ และสำหรับห้องครัวนี้นะคะ ยังมีประตูที่สามารถเปิดออกไปพื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะคะ ซึ่งด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ได้มีการต่อเติมไว้บางส่วนค่ะ กับการปูกระเบื้อง และก็การมุงหลังคา สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้าง และก็สามารถเดินไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ที่ชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ แล้วภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ ตามมิ้วขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้นสองจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ที่สามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ วางโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมสำหรับนั่งทำงานก็ยังได้ค่ะ ภายในห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็มีห้องสำหรับอาบน้ำค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ เพราะว่ามีหน้าต่างค่ะอยู่บริเวณด้านข้างของผนังทั้งสองด้านเลยนะคะ ซึ่งนอกจากสามารถระบายอากาศได้แล้วก็ยังสามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เช่นเดียวกันนะคะ และก็มีพื้นที่เหลือค่ะที่สามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ ที่ห้องนอนนี้จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียงหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ ห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ อีกมุมหนึ่งสามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ หรือว่าจะทำห้องนี้เป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆนะคะ ทำเป็นห้องพระหรือว่าห้องดูหนังฟังเพลงก็ได้ค่ะ ที่ชั้นสองยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านภัทรไพรเวท สอง เริ่มต้นที่หน้าแมคโครปทุมธานี ขับไปบนถนนปทุมธานี สามโคกเสนา สองจุดสาม กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นจุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้ชอบไหมคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบนะคะ แล้วก็สนใจค่ะ สามารถสอบถามแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญ ยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าในพื้นที่ทำเลศักยภาพอีกหลายโครงการเลยนะคะ ว่าแต่ อี พี หน้าจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ